นี่คือปริมาณน้ำไหลของปั๊มไดโว่ขนาด 300 วัตต์ นะครับต่อขนานกับแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 250 วัตต์ทั้งหมด 3 แผ่นนะครับ น้ำที่ได้ก็จะได้ประมาณพุ่งออกประมาณนี้นะครับ นะครับ วันนี้ เราจะมารีวิว ปั๊ม DC ไดโวนะครับของออนเซ็น ขนาด 300 วัตต์ ครับเป็นปั๊มไดโวขนาด 24 โวลต์ ต่อขนานกับแผงโซลาร์เซลล์ 250 วัตต์ที่เราขายอยู่ร้านนะครับ แผงละ 1,650 บาท ครับจำนวน 3 แผ่นครับต่อขนาน 3 แผ่น ตอนนี้กำลังติดตั้ง ตัวปั๊มอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักเรามาดูปริมาณน้ำไหลนะครับ ของปั๊มไดโวสูบจากสระ สูบจากหนองสระนะครับเพื่อมาทำการเกษตรในบริเวณรอบๆนะครับ จะเป็น เลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงหอยนะครับโดยใช้เป็นพลังงาน ทดแทนนะครับเป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์ ครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ดูปริมาณน้ำไหลกันนะครับ ชุดติดตั้งของเราจะเป็นการต่อขนานนะครับทั้งหมด3แผงแล้วก็ใช้เป็นเบรกเกอร์ตัวหนึ่ง แบบง่ายๆนะครับโครงสร้างจะเป็นเสาไม้นะครับ ลูกค้าทำไว้ส่วนเราก็มาติดตั้งแผงให้ ครับ เรามาดูปริมาณน้ำไหลนะครับ น้ำที่ได้ก็จะพุ่งออกประมาณนี้ครับท่อที่เห็นก็คือเป็นท่อขนาด1นิ้วนะครับ ท่อขนาด1นิ้ว ก็คือปริมาณน้ำไหลของปั๊มไดโว่ขนาด 300 วัตต์ นะครับต่อขนานกับแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 250 วัตต์ทั้งหมด 3 แผ่นนะครับ น้ำที่ได้ก็จะได้ประมาณพุ่งออกประมาณนี้นะครับ ครับถ้าสนใจก็ติดต่อร้านศรายุทธเซอร์วิสได้ ครับ